สวัสดีครับ ผมwinjaidee DIY นี่คือนี่นะ ชุดข้อต่อนะ ที่ต่อไปแล้วนะครับผมแต่ต่อผิดนี่ต่อผิดนี่ก็เลยตัดออกมานะ เดี๋ยวผมจะถอดข้อต่อออกนะครับผมนี่ส่วนมากนะ เขาจะถอดท่อนะด้านในเนี่ยแล้วเก็บข้อต่อไว้ แต่ชุดนี้นะนี่ผมต้องถอดข้อต่อออกไป แล้วเก็บท่อด้านในไว้นี่เพื่อจะได้ใช้ประโยชน์นะ เอาข้อต่อใหม่เข้ามาต่อนะ เดี๋ยววิธีถอดข้อต่อด้านนอกนี่ออกไปนี่นะ ใช้วิธีอะไรนะครับผมเดี๋ยวไปทำกัน ก่อนที่จะถอดท่อด้านนอกนะ ก็ต้องตัดนะครับผมนี่นะ เดี๋ยวตัดประมาณนี้นะครับนี่นะ ท่อด้านในที่เหลือนะใช้งานต่อกับข้อต่อใหม่ได้นะครับ วิธีตัดนะครับนี่ อันนี้มันจะเป็นนะครับผม เป็นข้อต่อนะที่หนานะครับผมนี่จะใช้กรรไกรตัดท่ออย่างนี้นะ ไม่ได้นะครับผมโอกาสนะ ใบมีดตรงนี้นะครับ ใบมีดตรงนี้แตกได้นะครับผม ผมต้องใช้วิธีนะ เดิมๆกันเลยนะนี่ใส่ปากกาจับกันไปก่อนนะ ปากกาตัวนี้นี่เพิ่งทำเสร็จนะในคลิปที่ผ่านมานะ มาใช้ประโยชน์ได้ทันทีนะนี่ต้องใช้นะครับผม ต้องใช้เลื่อยนะนี่นะต้องใช้เลื่อยนะนี่นะประโยชน์ของเลื่อยยังมีอยู่นะครับผมใครมีเลื่อยอย่าเพิ่งไปทิ้งนะครับเมื่อตัดข้อต่อนะส่วนที่ไม่ต้องการออกไปแล้วนะ ก็จะเหลือข้อต่อนะครับนี่นะหุ้มอยู่แค่นี้นะครับผมนี่เดี๋ยว ขีดเส้นไปเลยนะก็คือนี่เดี๋ยว วิธีง่ายสุดนะครับ นี่ครับผมนะหินเจีย4 นิ้วนะครับ ค่อยๆเจียนะครับผมนะทั้งด้านบนและก็ด้านล่างนะ แล้วก็แงะออกง่ายๆนะครับผมอ่ะถ้าไม่มีหินเจียนะ ไม่มีหินเจียนะครับผมนี่นะ สว่านต้องมีกันบ้างละครับผมอ่ะแล้วสว่านนะ จะเอามาเจาะหรืออย่างไรนะ ไม่ใช่นะครับนี่ผมแนะนำนะครับผมนี่นะที่มีน็อตนะครับผมนี่น็อตตัวไม่ต้องใหญ่นะ และก็ใส่นะครับผมนี่เขาเรียกแหวนนะครับผมแหวนตัวเล็กๆนะนี่เขาจะได้บางๆนะอ่ะใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปเลย เมื่อใส่นะฮะนี่น็อตนะครับผมแล้วก็แหวนตัวนี้นะเข้าไปในหน้าสว่านเรียบร้อยแล้วนะเวลานี่จะใช้งานนะครับผมนี่ จะเอามานะครับผมนี่นะตัดตรงนี้นะ ทั้งสองด้านนะด้านบนด้านล่างนะเพื่อแงะออกนะนี่การใช้นะครับผมนี่ เนี่ย สมมติเนี่ย ถ้าตั้ง ปกติเลยนะครับนะคือหมุนทางขวานะฮะหมุนทางขวาทางนี้นะ ถ้าหมุนทางขวาเขาเรียกว่าหมุนเข้านะสว่านหมุนเข้าเนี่ย เดี๋ยวน็อตมันจะคลายนะครับผมเพราะว่าน็อตเขาเกลียวขวาเหมือนกันนี่วิธีใช้ ต้องปรับไปอีกด้านหนึ่ง คือหมุนไปทางซ้ายนะคือ หมุนนะทวนนะทวนเกลียวนะเกลียวของน็อตนะครับผมเนี่ยหมุนยังไงก็ไม่หลุดนะครับผม มาเริ่ม ลงมือทำกันเลยนะ โอเคนะนี่นะหมุนทางนี้ ตอนแรกนะชิ้นงานขยับไปหน่อยนะครับผมนี่ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเนี่ยชิ้นงานจะได้ไม่ต้องขยับนะครับผมมา โอเคนะเดี๋ยว ไปตัดอีกด้านหนึ่งนะ เดี๋ยวมาแงะดูกัน ตัดทั้งสองด้านแล้วนะฮะด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับผมเนี่ยเดี๋ยว นำสิ่วนะฮะมาแงะ นี่นะฮะนี่นะนี่นะ ไม่ยาก นะดันลงไปเลยนะครับผม นี่นะดึงออกมาได้เลยนะครับผมนี่ เดี๋ยวมาดูเนื้อกันนะ แม่เอาเนื้อด้านนี้ไม่เป็นรอยเลยนะครับผม มาดูเนื้อด้านนี้ นะครับผมเป็นรอยนิดหน่อยนะครับผมนี่นะ ก็ พยายามอย่าให้ลงไปในเนื้อแต่อันนี้ เวลาเอาข้อต่อมาสวมนะครับผมนะเมื่อใส่กาวนะฮะเดี๋ยวกาวเขาจะไปอุดตรงนี้นะ ยังไงก็ไม่รั่วแน่นอนนะครับผม ก็แบ่งปันนะวิธีนี่นะ ถอดท่อแบบ ถอดด้านนอกเก็บด้านในไว้ นะครับผม มาคลิปนี้ทำสำเร็จแล้วนะครับผม ก็ ขอบคุณทุกท่านเลยนะที่กดติดตามกันเป็นกำลังใจกันนะครับผมก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะนี่เดี๋ยวถอดท่อเรียบร้อยนะที่จริงผมยังถอดอีกหลายอันนะผมต่อผิดมาหลายอันนะครับผมนะเดี๋ยวมารีวิวดู ชุดนี้แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าโอ้ยมีนะมีงานมารีวิวอีกนะอีกเยอะเลยนะอีกเยอะนะงาน DIY งานซ่อมบำรุงอะไรกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ <laughs> เดี๋ยวตั้งทรงก่อนนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ